สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา unbox อีกเช่นเคยนะครับกับ Beak Spider Zebra นะฮะ ก็ ปรากฏตัวใน ภาค World Grand Prix นะครับ ก็ในทีมของ Savanna Soldier นะฮะ ตัวนี้ก็คือ มีต้นแบบมาจาก Beak Spider เป๊ะๆเลย เพิ่มเติมแค่สติกเกอร์ลายม้าลายแค่นั้นเองนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว ฝาการ์ตูนนะฮะ ก็เป็น Japan lot เนาะนั่นแหละ อ่ะ ก็ อันนี้ก็เจอ ใครนะฮะ ที่เป็นเจ้าของของ Beak Spider นะครับ ก็นั่นแหละ ในภาคนี้ก็คือเป็นอันเนี้ยนะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโค้ดเหรออ่าน่าจะเป็นโค้ดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรหัส หนึ่งเก้าสี่สองสอง นะครับ แล้วก็ ภายในคลิปนี้จะเป็นการแกะกล่องดูของข้างในนะฮะ แต่ไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากว่านั่นแหละเหมือนเดิมก็คือ ได้มาจากรุ่นพี่ที่เป็นนักสะสมนะฮะ เขาก็ ให้มีโอกาสนะฮะ เขาก็ให้มาให้ดู ให้ยืมมาดูของด้านในนะฮะ เสร็จแล้วก็คืน เราก็เลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูสำหรับ คนใหม่ๆที่เพิ่งเข้าวงการครั้งแรก แล้วก็ มาจังหวะที่รถ พวกรถกองขาวมันหายากนะครับ เราก็จะมาได้ดูกันนะฮะ อ่ะ สิ่งแรกที่เราจะได้นะครับก็คือโครงซูเปอร์วันนะฮะ แล้วก็ปีกซูเปอร์วัน ชุดเฟืองเป็นแบบเก่านะ จาระบีอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็ ยาง ยางนิ่ม หน้าแคบหลังกว้างนะครับ กับล้อเล็กสีแดงหน้าแคบหลังกว้าง ตัวนี้ จะเป็น body ของตัว Beak Spider เป๊ะๆเลย แต่ว่าจะเป็น smoke นะฮะ เป็น body smoke นะ ใส แล้วก็ชุด part ของ Super One นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ เป็นลายม้าลายแทนลายแมงมุมนะฮะ ส่วนนี้ก็คือ เป็นคู่มือการประกอบนะครับ ก็การประกอบโครง Super One ก็มีแยกใน playlist ของ Mini four Wheel Basic นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลายม้าลายนี่นะ โอเค คลิปนี้ก็เลยจบมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนกันก็ดูโฆษณาหรือว่าจะ donate Super Thanks หรือว่า จะ donate โดยตรงหรือว่าจะสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ขอบคุณไวรัส mini โฟร์ wheel นะฮะสปอนเซอร์ของเรานะครับจำหน่ายรถและตัว อะไร ทามิยา เลือกชมเลือกช็อปได้ ถ้าทักไปทาง เพจของไวรัส mini โฟร์ wheel แล้วบอกเขาว่ามาจากช่อง White Cat นะครับก็ จะมีส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ